เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงระบุว่าการก่อเหตุลอบวางระเบิดเกือบ 10 จุดในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ค่ะ เพื่อเป็นการสื่อสารและก็ตอกย้ำการมีอยู่ของกลุ่มแนวร่วมผู้ก่อความไม่สงบ ส่วนเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนั้นก็สร้างความเสียหายในหลายพื้นที่ค่ะ สภาพด้านหน้าของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.สาขาบาเจาะในพื้นที่ตำบลบาเจาะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสได้รับความเสียหายอย่างหนักค่ะหลังถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาสได้เข้าตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุอย่างละเอียดเพื่อใช้เป็นเบาะแสในการติดตามตัวผู้ก่อเหตุค่ะ จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ทราบว่าผู้ก่อเหตุ 4 คนแต่งกายชุดดำพร้อมอาวุธปืนครบมือขี่และซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ 2 คันมาจอดตรงจุดที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนั้นยืนอยู่ค่ะซึ่งก็อยู่ระหว่างร้านสะดวกซื้อกับธนาคารธกส.ก่อนที่จะจับพนักงานรักษาความปลอดภัยมัดมือด้วยสายรัดพลาสติก ส่วนอีก 3 คนก็ได้นำระเบิดแสวงเครื่องที่ประกอบใส่ไว้ในกล่องเหล็กและประกอบใส่ไว้ในแป๊บเหล็กทรงกลมจำนวน 2 ลูกหนักลูกละประมาณ 3 กิโลกรัมไปติดตั้งไว้ที่บริเวณตู้ ATM ลูกละ 1 ตู้จากนั้นก็ได้เกิดระเบิดขึ้น ทั้งนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุได้ลอบวางระเบิดและวางเพลิงรวม 9 จุดใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็แบ่งเป็นการก่อเหตุลอบวางระเบิดและวางเพลิงในจังหวัดนราธิวาสรวม 6 จุดจังหวัดยะลาวางระเบิดและวางเพลิง 2 จุดส่วนที่จังหวัดปัตตานีผู้ก่อเหตุได้ลอบวางระเบิดธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยสาขาปูยุทธในพื้นที่อำเภอเมืองปัตตานีได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นกัน สำหรับเหตุลอบวางระเบิดที่ธนาคารธกส.ในอำเภอบาเจาะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นฝีมือของนายบารินรันมูฮัมหมัดและนายอาคิรินสาและซึ่งเป็นอดีตลูกน้องของนายมรอโซจันทราวดีอดีตแกนนำที่ถูกยิงเสียชีวิตขณะที่นำกำลังบุกเข้าถล่มฐานทหารนาวิกโยธินในพื้นที่อำเภอบาเจาะเมื่อกว่า 10 ปีก่อนหน้านี้ เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงระบุนะคะว่าการก่อเหตุครั้งนี้มีลักษณะคล้ายกันในหลายจุดค่ะทั้งรูปแบบของการก่อเหตุที่ใช้ระเบิดแสวงเครื่องบรรจุอยู่ในกล่องเหล็กก็คล้ายคลึงกันการเลือกโจมตีตู้ ATM ในหลายอำเภอซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายอ่อนแอแล้วก็การเผายางรถยนต์เพื่อขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ทำให้เชื่อได้ว่าเป็นการกระทำของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่ได้มีการวางแผนร่วมกันเพื่อต้องการที่จะแสดงศักยภาพให้เห็นว่ายังเคลื่อนไหวอยู่โดยเลือกใช้ช่วงเวลาที่สำคัญอย่างวันชาติมาเลเซียค่ะซึ่งก็ตรงกับวันครบรอบของการก่อตั้งขบวนการเบอร์ซาตูเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการสื่อสารและก็การตอกย้ำการมีอยู่ของกลุ่มค่ะ